สวัสดียามเที่ยงครับทุกคน สวัสดีวันจันทร์ที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ นำภาพบรรยากาศยามเที่ยงมาแบ่งปันครับ ที่นี่พระรามสอง เขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครนะครับ เริ่มครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วนะครับ นำภาพบรรยากาศยามเที่ยงมาแบ่งปันครับ ท้องฟ้าสวยงามนะครับ โอ้ สดชื่นนะครับ